สยบประเด็นดราม่า เกิดอะไรขึ้น วันนี้คนมาติดตามใน IG ผมเพิ่มขึ้นประมาณ 3,000 คน คุณทำไม
แต่คนที่จะ inbox มาเด็ก login ไว้แล้ว เห็นหมด
เห็นหมดเลย มีคน inbox ด้วยเหรอ รักไหม
รัก0%
แล้ว0%เพราะอะไร อ่ะหอมหน่อยทีนึงโอเคไหม สยบประเด็นดราม่า อะไรครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้น วันนี้คนมาติดตามใน IG ผมเพิ่มขึ้นประมาณ 3,000 คน คุณทำไม
แต่คนที่จะ inbox มาเด็ก login ไว้แล้ว
login ไว้ว่ายังไงบ้าง
เห็นหมด
เห็นหมดเลย มีคน inbox ด้วยเหรอ ไม่มีเหรอ ไม่มีมั้งเราคิดไปเองหรือเปล่า ฮะ คิดไปเองหรือเปล่า รักไหมรักไหม
ส่งข่าวได้
รักไหมรักไหม
เสมอ
รักไหม
รัก0%
แล้ว0%เพราะอะไร อ่ะหอมหน่อยทีนึงโอเคไหม จบประเด็นดราม่าครับ
ไหนลองหอมเด็กสิ
พอแล้วหอมตรงเนี้ยหน้าเปื่อยแล้ว
ทำไม
พอแล้ว
ปฏิเสธเด็กเหรอ
เออพอเถอะ
ทำไมรักกันตลอดได้
หอม หน้าเธอเปื่อยแล้วเธอ
ไม่เป็นไรไหนลองลองหน่อย
ทำไมทุกคลิปทุกคลิปทุก story ต้องมีหอมหอมฉันไม่เข้าใจ เธอเป็นอะไรอ่ะทำไมเธอ
ก็รักกันไง
รักกันทำไม
เดี๋ยวเขาหาว่าเด็กบังคับพี่ที่หอมเด็กเองนะ
ไม่ใช่คือหอมอยากหอมเดี๋ยวหอมเองไม่ต้องมาบอกให้หอมหอม
อ่ะเร็วๆ เอาหอมได้
เออ
เร็วเร็ว
ไม่หอมเลยไม่หอมเลยไม่หอม
เร็ว หอมเลย
ไม่เอาเลยไม่หอม
นี่มันสวยวิวมันพี่ต้องโรแมนติก <laughs> เอาดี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 โรแมนติกหนึ่งสองสาม พี่เอาดีดีหนึ่ง
อันนี้นี่อะไรวะ
หนึ่งสองสามมาใหม่ หอมเหมือนคนรักกันอย่าเป็นหอมตาดิเอาหอมเหมือนคนรักหนึ่งสองสาม
สยบประเด็นดราม่า อะไรครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้น วันนี้คนมาติดตามใน IG ผมเพิ่มขึ้นประมาณ 3,000 คน คุณทำไม
แต่คนที่จะ inbox มาเด็ก login ไว้แล้ว
login ไว้ว่ายังไงบ้าง
เห็นหมด
เห็นหมดเลย มีคน inbox ด้วยเหรอ ไม่มีเหรอ ไม่มีมั้งเราคิดไปเองหรือเปล่า ฮะ คิดไปเองหรือเปล่า รักไหมรักไหม
ส่งข่าวได้
รักไหมรักไหม
เสมอ
รักไหม
รัก0%
แล้ว0%เพราะอะไร อ่ะหอมหน่อยทีนึงโอเคไหม จบประเด็นดราม่าครับ